เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE 150 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2023 เลยนะ เป็นตัว 4 วาล์วด้วยนะฮะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะ ชุดสีเป็นชุดสีเดิมนะฮะ เป็นสีเขียวเทาเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ คอนโซลยังดำๆเลยนะ ท่อได้เป็นท่อเดิมนะ รถเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ไฟหน้าเป็น LED มาให้นะครับผม รถสวยๆอย่าให้พลาดเลยนะครับผมนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยคันนี้แค่หลักไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นนะครับลูกค้า รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะ แต่สภาพโดยรวมก็ยังสวยๆอยู่เลย เครื่องข้างเดิมนะข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะครับร้านเราตรวจเช็คให้หมดแล้วนะ ระบบไฟติดครบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะฮะคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่เพียง 9,500 โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะฮะ เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยนะฮะบิดติดมือเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมเจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะ ขายอยู่ที่ 46,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย